ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่พวกเรานักปฏิบัติทั้งหลาย ก็มาทับมิ่งขวัญก็ มาปฏิบัติธรรมกันแล้วเนาะ คำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยจริงๆแล้วก็มีทั้งความหมาย กว้างและความหมายที่อาจจะเจาะจง เดี๋ยวนี้เราก็มักใช้ในความหมายเรื่องของการนี่แหละการภาวนา หรือการฝึกกรรมฐาน แล้วก็เรียกว่า มาปฏิบัติธรรม แต่ความจริงถ้ามองจากถ้อยคำเนี่ย ความหมายของคำนี้กว้างขวางมากเลยนะ ปฏิบัติธรรมมันหมายถึงก็เอาธรรมมาปฏิบัติ คือถ้าพูดให้ชัดกว่านั้นก็คือเอามาประพฤติปฏิบัติคือมามา ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนั่นแหละ เรียกว่าการปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติตามธรรม ใช่ไหมเพราะความจริงชีวิตเราเนี่ยมันก็ มันก็อยู่ในแนวนั้นอยู่แล้วอะปฏิบัติตรงตามธรรมบ้างไม่ตรงตามธรรมบ้าง ถ้าเราพยายามจะฝึกใช้ชีวิตให้ตรงตามธรรมก็มันก็เป็นการปฏิบัติธรรม คำนี้ที่คิดแล้วรู้สึกว่าเออน่าจะขยายความก็เพราะว่ามีโยมถาม บางทีโยมถามใช้แนวความคิดแบบการศึกษาแบบทางโลกอะ ถามว่าจะเอาไปธรรมะจะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เออเราฟังแล้วเราก็เออมันคำนี้เราไม่เคยใช้ในทางธรรมเนาะ มีแต่วิชาภายนอกวิชาทางโลก ไปเรียนกันไปศึกษากันไปสัมมนากันไปพูดถึงทฤษฎีแนวความคิดอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ต้องมีข้อสรุปว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร แต่ทางธรรมเราไม่มีเนาะแต่ว่าที่จริงอ่ะสิกขาของวิถีพุทธเราอ่ะมันคือการเอามาใช้เอามาประพฤติเอามาปฏิบัติ แล้วในความจริงก็คือ อย่างพวกเราเนี่ยยิ่งชัดมาก การภาวนาการเจริญสติอ่ะ ใช่ไหมถ้าฝึกแล้วมีสติมากขึ้นสติมันก็มากขึ้นในชีวิต ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอ่ะจะต้องมีไปขั้นตอนนำมาไปใช้ที่ไหนอีก ก็จริงๆวิถีพุทธเนี่ยสิกขาของพุทธเราเนี่ยมันเป็นการทั้งฝึกทั้งอบรม พัฒนาศักยภาพของชีวิต เป็นองค์รวมด้วยซ้ำไปมันไม่ใช่วิชาเฉพาะที่ไปท่องกันไปเรียนรู้กัน มันแค่มาถามมาตอบ ใช่ไหมในความเป็นจริงอ่ะมันเป็นเรื่องของ ของการฝึก ฝึกพัฒนาตนเลยแหละถ้าพูดถึงคำว่าสิกขาในวิถีพุทธเรา ถึงแม้ท่านจะเทียบว่าสิกขากับศึกษานะมันก็คืออันเดียวกัน สิกขาเป็นภาษาบาลี ใช่ไหม ถ้าศึกษานี่เป็นภาษาสันสกฤต ภาษาไทยก็รับเอามาจากภาษาสันสกฤตใช้คำว่าการศึกษา และการศึกษาเราก็จะเป็นทฤษฎีกับปฏิบัติเรามาแยกใช่ไหม แต่ว่าในวิถีพุทธวิถีธรรมหรือแม้แต่วิถีบรรพชิตเนี่ยสำหรับนักบวชเนี่ย เราไม่ได้แยกแบบนั้นเลยอะ สิกขาก็คือพัฒนาชีวิตแบบองค์รวม เนี่ยเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือความพ้นทุกข์ อันนี้ชัดเจนมากถ้ามองในแง่ของหลักสูตรของพระพุทธเจ้า หรือจุดมุ่งหมายของวิชาถ้าเรียกเป็นวิชา เป็นวิชาที่ดำเนินชีวิตไป บนเส้นทาง ที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ ส่วนจะพ้นทุกข์ได้ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง พอพูดถึงความพ้นทุกข์เนี่ย สำหรับพวกเราหรือคนส่วนใหญ่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอยู่ไกล แต่ว่าโดยส่วนตัวถ้ามาสนทนาธรรมนะพยายามจะชวนคุยว่าประเด็นมันไม่จำเป็นต้องไปลุ้นเราก็ต้องถึงจุดมุ่งหมายอะ ประเด็นมันว่าถ้าชีวิตเข้าเส้นทางสายนี้ได้เนี่ยมันก็ได้รับผล ได้รับอานิสงส์ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่คุ้มค่าอยู่ในตัวตลอดเวลาอยู่แล้วมันไม่เหมือน จุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายแบบทางโลกนะมันต้องไปให้ถึงนะถึงจะได้ถึงจะได้ผล ใช่ไหมถึงจะได้รับการยอมรับอะไรเงี้ยเหมือนเรียนหนังสือต้องจบชั้นประโยค ต้องมีการรับรองอะไรเงี้ย แต่วิถีธรรมเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่เป็นชั้นอย่างนั้นไม่ได้เป็นใบรับรองอะไรไม่ต้องให้ใครมารับรอง มันก็คือเอาธรรมมาฝึกมาปฏิบัติ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ซึ่งอาตมาชอบมองว่ามันเป็นความสามารถใหม่ของชีวิต มันเกิดเป็นการพัฒนาศักยภาพด้านในของชีวิตด้านใน ที่จะอยู่กับโลกเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่สุดก็ว่าได้เพราะบางที คนที่อยู่ห่างๆธรรมะเนี่ยก็ไปมองมองเข้ามาไม่ถึงตรงนี้นะก็มองเรื่องพุทธศาสนาเป็นเรื่องของประเพณีพิธีกรรม โบสถ์วิหารศาลาการประเรียนวัตถุมงคลอะไรต่ออะไรไปอย่างนู้นเลย ไม่ได้เข้ามาถึงตรงตัวเนื้อหาว่าท่านมุ่งอะไรแล้วสาระประโยชน์มันอยู่ที่ตรงไหน จริงๆท่านสอนเรื่องการใช้ชีวิตนี่แหละ ใช่ไหม การใช้ชีวิตในวิถีพุทธ ก็คือวิถีที่สนใจ ที่จะละเหตุแห่งทุกข์ เป็นด้านที่สำคัญให้สนใจใส่ใจตรงนี้ แม้กระทั่งในการหาความสุขก็ระมัดระวังว่าจะต้องไม่เป็นการไป สั่งสม เหตุแห่งทุกข์นะ ความสุขหาได้แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังต้อง ดู มันเป็นสุขเฉพาะหน้าแล้วไปทุกข์ภายหลังหรือเปล่า นะแต่บางทีมันก็มีสุขเฉพาะหน้าแล้วก็มีทุกข์ติดตามมาทันทีเป็นต้นทุนเป็นค่าใช้จ่าย เป็นอะไรก็ได้ด้วย แต่บางเรื่องมันก็กลายไปเป็น เหตุแห่งทุกข์ในระยะ ในภายภาคหน้า หรือระยะไกลระยะยาวก็ได้ งั้นจริงๆถ้ามองในภาพรวมเนี่ยท่านก็คือสอนอย่างนี้สอนให้เราใช้ชีวิตให้เป็น นะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ชีวิตกันในมุ่ง มุ่งหาความสุขกัน โดยไม่ค่อยสนใจด้านที่เป็นด้านที่เป็นทุกข์ ใช่ไหมเอาแต่สุขเข้าว่า ความจริงหลายกรณีเนี่ยมันก็พลาดท่าเสียทีกลายเป็นเพิ่มเหตุแห่งทุกข์ ชีวิตก็วิ่งวุ่นอยู่อย่างนั้นนะยิ่งทุกข์ก็วิ่งหาความสุขมากลบเกลื่อน ใช่ไหมความสุขทางโลกโลก ทั้งหลายเราก็ใช้วิธีเนี้ยในการที่จะอยู่ แล้วก็บางครั้งชีวิตก็เสียเสียหลัก เสียหาย เตลิดออกนอกทางอันควรไปได้ ยิ่งผูกปมทุกข์ เพิ่มปมทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอย่างนี้ก็เป็นชีวิตที่ไม่ได้ประพฤติตามธรรม ใช่ไหมไม่ได้เอาธรรมมาประพฤติ และการประพฤติตามธรรมเนี่ยในมุมเนี่ยเราจะเห็นชัดมากเลยนะว่าสาระสำคัญเนี่ยของวิถีพุทธเราเนี่ย คือถ้าเรามองพุทธศาสนาแบบเด็กๆเนี่ยมาสมัยเราเป็นเด็กๆเราจะมองว่าท่านจะเน้นเรื่องเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปใช่ไหม อย่าทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เป็นบุญทำอย่างนี้เป็นบาปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเน้นในเชิงคล้ายๆเรื่องดีเรื่องชั่ว แต่ความจริงพอเรามาเข้าใจเนื้อหาของพุทธศาสนา หรือตัวพุทธธรรมเป็นคำสอนที่เป็นสาระสำคัญเนี่ยเราก็เห็นว่าน้ำหนักมันอยู่ที่เรื่องว่า ใช้ชีวิตยังไงแล้วก็ จะได้ความสุขที่ดี มีความทุกข์น้อย นะคือเหมือนชีวิตกำไรขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ ขาดทุนไปเรื่อยๆยิ่งใช้ไปก็ยิ่งทุกข์อย่างเงี้ยมันก็ขาดทุนใช่ไหม ใช่ไหมจริงๆแล้วมันมาสรุปตรงที่บัญชีสุขกับทุกข์ในใจเรานี่แหละ ใช่ไหมไอ้ดีไอ้ชั่วเนี่ยจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าไอ้คำว่าชั่วในพุทธศาสนาเนี่ยความหมายก็คือ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องมีใครมาบัญญัตินะ ท่านหมายถึงการกระทำของเราเองนั่นแหละที่เราจะเป็นผู้รับผลเดือดร้อนใจในภายหลังกลายเป็นความทุกข์เรื่องมันก็มันก็สอดคล้องกับเรื่องกฎหมายบ้านเมืองด้วย นะการทำผิดอะไรบางอย่างที่ผิดไปจากศีลธรรมมันผิดกฎหมายด้วยอันนี้โทษก็จะชัดเจน ใช่ไหมโทษก็จะชัดเจนแต่บางอย่างถึงแม้ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ว่ามันก็เป็นความผิดขึ้นที่สั่งสมขึ้นมาในใจเรา จากพฤติกรรมของเราเอง คือสะสมเรื่องเลวร้ายเอาไว้อยู่ในใจเราใช่ไหมจิตเราเนี่ยมันเปลี่ยนพัฒนาไปตลอดเวลานะจากพฤติกรรมของเรา อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญในพุทธศาสนาเหมือนกัน กิจกรรมของเราทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าอะไร ใช่ไหม ที่เราทำเนี่ยด้วยการพูดด้วยการคิดด้วยการพูดด้วยการกระทำทางกายเนี่ยมันส่งผล ลงไปที่จิตเป็นการสั่งสมข้อมูลใหม่สะสมความเคยชินใหม่ส่งเสริมสะสมนิสัยใหม่ไปเรื่อยๆเราจะเป็นคนใหม่เรื่อยๆเลยจากพฤติกรรมที่เราสั่งสมลงไป ใช่ไหมเหมือนพวกเราที่มาทำเรื่องของการภาวนาเจริญสติเนี่ยนั่นคือตัวอย่าง ใช่ไหม จิตเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงในทางมีสติเกิดสติเกิดขึ้นเองมากขึ้นเรื่อยๆสติเกิดขึ้นเองมากขึ้นเรื่อยๆชีวิตเราก็มีสติใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเจริญสติไปแล้วเราจะต้องไปรอประยุกต์ใช้ในเหตุการณ์ไหน พวกเราที่ฝึกมาระดับหนึ่งจะเห็นว่าสติเขาขึ้นมาเองเวลาโดยเฉพาะเวลาที่เป็นกรณีฉุกเฉินกระทันหันเนี่ยจะเห็นชัดเจนมาก ใช่ไหมบางทีจะนึก ลำพึงกับตัวเองเลยโอ้โหถ้าเป็นสมัยก่อนนี่แย่แล้ว แต่ตอนนี้เขาขึ้นมาทำงานให้เห็น ทันท่วงทีมากขึ้น ใช่ไหมหรือเห็นทันการปรุงแต่งของใจเราอารมณ์ความรู้สึกที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างนี้เป็นต้น แต่ที่ ดีที่สุดก็คือเห็นสิ่งที่เรียกว่าเห็นกิเลสตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าที่ว่าเห็นความคิดเห็นความคิดเห็นการปรุงแต่งเนี่ยไอ้ถ้ามันเป็นฝ่ายกุศลเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหา ใช่ไหมแต่ที่เราจะต้องเห็นให้ทันท่วงทีอ่ะแล้วก็เห็นแบบรู้เท่ารู้ทัน รู้กันรู้แก้ได้จริงๆเนี่ยคือความคิดที่ประกอบที่ขับเคลื่อนด้วยฝ่ายอกุศลหรือกิเลสนั่นแหละด้วยโลภะโทสะโมหะนั่นแหละ ใช่ไหมถ้าตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราไม่เห็นเนี่ยเราก็เสร็จมันคือเราก็จะมีพฤติกรรมตามนั้น แล้วก็ก่อเรื่องก่อราวก่อปัญหาให้กับตัวเราและคนอื่นไปเรื่อยๆอยู่ในวงจรของชีวิตที่มีปัญหา ก็คือสั่งสมเหตุแห่งทุกข์ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดสติที่เราฝึกไว้เนี่ยใช่ไหมเริ่มมีกำลังขึ้นมา มันก็เกิดการเห็นทันขึ้นมา ว่ามันกำลังมีอารมณ์ในทางอกุศลแล้วนะเกิดความรู้สึกอย่างนั้นกำลังปรุงแต่ง ซึ่งถ้ากำลังของสติที่เราฝึกไปมีมากพอมันก็ไปไกลยิ่งกว่านั้นเพราะว่าสติจะเป็นฐานให้กับตัวปัญญา ใช่ไหมเกิดการรู้เท่าทันเกิดความระงับยับยั้ง เกิดการดูแลควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น อารมณ์เนี่ยยังจะต้องมีกันแหละในฐานะปุถุชนคำว่าอารมณ์อารมณ์ในภาษาชาวบ้านนะใช่ไหม ภาวะที่จิตเสียปกติ เพราะอาจจะมีสิ่งภายนอกรับรู้เข้ามาแล้วเกิดผลกระทบในใจทั้งบวกทั้งลบ เป็นความพอใจไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเรามีสติเนี่ยมันจะมันก็เป็นแค่ความรู้สึก ก็ฝึกไปนานๆก็เริ่มเห็นว่าโอ้มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเพราะมันมาแล้วมันก็ไปหมดเลยไม่ว่าอารมณ์ไหน ไม่ว่าจะรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจมันก็ไม่เคยอยู่กับเราจริงๆสักอย่าง นอกจากอยากจะให้มันอยู่ใช่ไหม เช่นอารมณ์พอใจเนี่ยมันก็ดีใช่ไหมอยากให้มันอยู่แต่อารมณ์ไม่พอใจเนี่ยเราก็เราก็มี ความรู้สึกไม่พอใจซ้อนขึ้นมาอีกนะพอเราเจริญสติจะรู้สึกเหมือนโกรธซ้อนก็ซ้อนโกรธอะไรอย่างเนี้ยมีโทสะซ้อนโทสะเข้าไปอีกก็ไม่อยากให้มันอยู่ แต่มันก็ไม่ไป เพราะว่ามันยังไม่หมดแรงเหตุปัจจัยมันยังมีมันก็ปรุงไป แต่เจริญสติจนกระทั่งจิตมันตั้งหลักได้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็จะเห็นกลายเป็น เป็นอาการที่เราเห็นได้จิตมันเห็นเห็นได้คำว่าเราที่หมายถึงจิตที่ประกอบด้วยสติ แล้วก็มีสมาธิด้วยมีปัญญาด้วยฝ่ายฝ่ายกุศลนะที่เราสั่งสมไว้อะ เราก็จะทำงานเป็นผู้รู้ผู้ดู แล้วก็ถ้าดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นมันสลายไปได้เนี่ยก็จะเริ่มได้ ได้อะไรล่ะได้เหมือนเป็นค้นพบสิ่งใหม่แล้วก็เกิดความสามารถใหม่ก็อยู่กับอารมณ์ความรู้สึกได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องพูดให้มันก็ได้ไม่ต้องทำให้มันก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับมันด้วย เหมือนกับอยากอยู่ก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละ อันนี้เป็นความสามารถที่สำคัญมากเลยนะ ที่เกิดขึ้นจากการฝึกสติ ภาษาปัจจุบันที่เราพูดกันในวง อะไรการพัฒนาบุคลากรก็คือการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์หรือวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่เรียกกันว่า อี คิว นี่แหละ ผลที่สุดแล้วก็มาอยู่ที่คำว่าสตินี่เอง จะพัฒนายังไงผลที่สุดก็ต้องมาตรงนี้ ใช่ไหม จะรู้ทันอารมณ์จะควบคุมอารมณ์จะมีความฉลาดทางอารมณ์มีความมั่นคงทางอารมณ์ สติเป็นพระเอกตลอดกาล นะ แล้วภูมิปัญญาเนี่ย พุทธศาสนาเราค้นพบมาก่อนไอ้วิชาการที่ว่าทันสมัย ที่เราพูดกันทุกวันนี้เสียอีก ใช่ไหม ถ้าไปทำตัวอื่นเนี่ยมันก็ยังแค่เป็นตัวตัวรองรองตัวอุปกรณ์เป็นคล้ายๆเป็นเทคนิคเป็นวิธีการเฉพาะหน้าอะไรไป แต่ถ้ากลับมาพัฒนาที่สติเนี่ย นะมันคือการทำไปที่ตัวตัวรากแก้ว ของความมั่นคงทางอารมณ์ เลย นะเรียกว่าเป็นรากแก้วของ อี คิว เลยก็ว่าได้ อันนี้ก็อยากจะนำเสนอให้เห็นไว้ว่า ธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเป็นภูมิปัญญาที่ เราสามารถเอามา ใช้ในชีวิตได้เลยการฝึกก็เป็นการใช้ ใช้อยู่ในตัวแล้วไม่ต้องมีขั้นตอนของการมาประยุกต์ใช้อะไรต่างหาก เหมือนอย่างเราเจริญสติเป็นจนกระทั่ง ใช้สามารถฝึกในชีวิตประจำวันได้อะที่เราฝึกนอกรูปแบบอะนะ ไม่ว่าเราทำกิจอะไรอยู่อะหนึ่งขณะที่เรามีเจตนาเจริญสติอยู่อะ ก็มันก็เกิดเหนี่ยวนำให้เกิดสติขึ้นจริงๆนะ แล้วสตินั้นก็ทำงานจริงๆในขณะที่กำลังทำสิ่งนั้น เช่นกำลังล้างจานอยู่เนี่ยมันก็ล้างจานอย่างมีสติ มันกำลังกวาดใบไม้อยู่มันก็กวาดใบไม้อย่างมีสติ ก็ได้สติแล้วก็เกิดการใช้งานหรือเกิดการทำงานขึ้นมาจริงๆนะไม่ใช่สั่งสมความสามารถอะไรไว้แล้วก็รอต้องเอามาเรียกออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีขั้นตอนอย่างนั้น เนี่ยคือความหมายของคำว่าประพฤติธรรมในวิถีพุทธเรา คือธรรมทั้งหลายเอามา มาเอามาประพฤติเอามาปฏิบัติ แล้วก็การทำซ้ำๆมันก็คือการฝึกฝน นะฝึกฝนให้มีความ ชำนิชำนาญและที่สำคัญก็คือมันสั่งสมเป็นขีดความสามารถใหม่ นะ ศักยภาพของเราก็เพิ่มขึ้นนะในทิศทางเนี้ยคือมีชีวิตที่ดีงาม มีความสุขที่ประณีตแล้วก็ ความทุกข์ความหนักอกหนักใจ ทั้งหลายก็จะลดลง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอานิสงส์ของ การนำธรรมมาประพฤติ นะเอามาฝึก ในชีวิตประจำวัน ก็เป็นผู้ที่มีธรรมะที่จะใช้โดยไม่ต้องไม่ต้องไปเรียนธรรมะแล้วก็ต้องมาหาโอกาสใช้หรือมาหาเทคนิคว่าจะเอามาใช้ยังไงเหมือนบางวิชาเนาะ ต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องมีเงื่อนไขอะในขั้นตอนการใช้เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ธรรมะเรื่องเรียน เรื่องฝึกเรื่องใช้เป็นกระบวนการเดียวกันหมดเลย ก็เอาแล้วเนาะการปรารภธรรมในค่ำวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป